มาเด็กยศดี และด้านหลังฉัน เด็กหญิงณัฐาพร เมตตา เด็กหญิงพิมเพชรบุญศรี และเด็กชายวัชรพงษ์สำราญจิต ค่ะ เราทำงานเรื่องฉลาดใช้ฉลาดออมนะคะ เสนออาจารย์พิทักษ์สมานค่ะ เหตุผลที่เลือกทำโครงงานนี้นะคะคือ หนึ่ง เพื่อไปสำรวจวิธีการออมของแต่ละคนในชุมชน สอง เพื่อไปสำรวจวิธีการเลือกใช้จ่ายอย่างประหยัดของแต่ละคนในชุมชน สาม เพื่อให้รู้การวางแผนการเงิน การใช้เงิน และการออมเงินของคนแต่ละคนในชุมชนค่ะสำหรับจุดมุ่งหมายนะคะคือ หนึ่ง เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้จักวิธีการออมที่หลากหลายของคนในชุมชน และนำปรับมาใช้กับตนเอง สอง เพื่อให้เพื่อนได้รู้จักวิธีการใช้จ่ายที่ประหยัดของคนในชุมชน และนำมาปรับใช้กับตนเอง สาม เพื่อให้รู้จักการวางแผนการใช้เงิน การใช้และการออมเงินค่ะ
วิธีดำเนินงานขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ หนึ่ง ไปสัมภาษณ์บุคคลในชุมชน หรือญาติพี่น้องเกี่ยวกับวิธีการออมเงินและวิธีการใช้จ่าย สอง นำมารวบรวมและหาข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับวิธีการออมและการใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด สาม จัดทำเป็นงานนำเสนอแผนพับและรายงาน สี่ นำเสนอหน้าชั้นเรียนค่ะ แผนปฏิบัติงานนะคะ หนึ่ง ให้คนในกลุ่มไปสัมภาษณ์วิธีการออมและการใช้จ่ายของคนในชุมชน สอง นำข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์มารวบรวม และหาข้อมูลเพิ่มเติม สาม นำข้อมูลที่ได้มาจัดเป็นงานนำเสนอแผนพับและรายงาน สี่ นำเสนอหน้าชั้นเรียน
ผลที่คาดว่าจะได้รับ เพื่อนๆในห้องจะได้รู้วิธีการออม และวิธีการใช้จ่ายอย่างประหยัดเงินที่หลากหลาย และสามารถนำมาปรับกับตนเองได้ วางแผนการเงินและการใช้เงินเป็นค่ะ ทำไมต้องวางแผนการเงิน เพื่อการท่องเที่ยว เพื่อการศึกษา เพื่อซื้อทรัพย์สินที่ดินทองคำและซื้อของที่ต้องการ เพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาล เพื่อออมเงินไว้ในยามเกษียณค่ะ
สาเหตุที่คนส่วนใหญ่ไม่วางแผนการเงิน คิดว่าตัวเองมีฐานะทางการเงินมั่นคงอยู่แล้ว คิดว่าตัวเองมีรายได้เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายรายวัน ไม่มีเวลาจัดทำแผนการเงินของตนเอง คิดว่าแผนการเงินเป็นเรื่องที่มีค่าใช้จ่ายสูง คิดว่าแผนการเงินไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ใกล้เกษียณ คิดว่าการฝากเงินในธนาคารไม่มีความเสี่ยง มาวางแผนการเงินกันเถอะครับ การรู้จักการวางแผนทางการเงินของตนเอง และครอบครัวอย่างเหมาะสม เกี่ยวข้องกับรายได้รายจ่าย การจัดการหนี้สิน การออม การลงทุนภาษี รวมไปถึงการรู้จักเตรียมตัวป้องกันความเสี่ยงต่างๆที่จะเกิดขึ้นครับ
ค่ะขั้นตอนการวางแผนทางการเงินนะคะ คือ หนึ่ง สำรวจตนเอง สอง กำหนดเป้าหมาย สาม จัดทำแผนการเงิน สี่ ปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ ห้า ทบทวนและปรับปรุงแผนสม่ำเสมอ หก บรรลุเป้าหมายค่ะ เคล็ดลับง่ายๆสู่ความมั่นคง สี่รู้สู่ความมั่นคงค่ะ หนึ่ง รู้ขยาย รู้จักการออมไปลงทุน สอง รู้ใช้ รู้วิธีการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น สาม รู้เก็บ รู้วิธีการเก็บเงินและสร้างวินัยทางการเงิน สี่ รู้หา รู้จักวิธีการใช้ความสามารถในการหารายได้ค่ะ สาเหตุที่ต้องออมนะคะ คือ หนึ่ง ออมไว้ไม่ขัดสน เช่น เพื่อใช้จ่ายเมื่อยามเจ็บป่วย สอง เพื่อใช้ในการศึกษา สาม เพื่อสร้างอนาคตมั่นคงให้กับครอบครัวค่ะ สอง วงจรชีวิตเปลี่ยนแปลงไป เช่น การศึกษาที่สูงขึ้น เริ่มทำงานช้าลง สาม รู้สู่การลงทุน หนึ่ง รู้จักตนเอง สอง รู้จักเครื่องมือ สาม รู้จักจังหวะการลงทุน
การสัมภาษณ์วิธีการใช้จ่ายอย่างประหยัด การสัมภาษณ์อาจารย์สมเกียรติเจริญเตีย ของเด็กชายวัชรพงษ์สำราญจิต เกี่ยวกับวิธีการเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด เวลาเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า ต้องดูว่าจำเป็นกับเรามากหรือน้อยแค่ไหน ต้องเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ประหยัดไฟเบอร์ห้า ต้องดูจำนวนเงินว่าเรามีพอที่จะซื้อไหม
ค่ะ การสัมภาษณ์ของนางโสรัตนาสำแดงของเด็กหญิงโกสุมาเดชยดีนะคะ เกี่ยวกับวิธีการเลือกใช้ในครัวเรือนค่ะ หนึ่ง เลือกซื้ออุปกรณ์ให้เหมาะสมกับความต้องการที่จำเป็นต้องใช้ สอง เป็นสิ่งของที่มีคุณภาพ คงทน และอาจมีรูปร่างกระทัดรัดสวยงามใช้ง่าย เช่น กระทะ อาจมีขนาดเบาทนต่อความร้อนสูงเป็นต้น สาม จานชาม ถ้าในบ้านมีสมาชิกที่เป็นเด็กควรที่จะเลือกใช้จานชามที่เป็นพลาสติกทนความร้อนสูง เพราะถ้าเกิดหล่นมีโอกาสจะแตกน้อยกว่า จะได้ไม่ต้องซื้อบ่อยค่ะ
การสัมภาษณ์เด็กหญิงศิริรัตน์ไกรทองสุข ของเด็กหญิงณัฐพรเมตตานะคะ เกี่ยวกับวิธีการเลือกใช้เลือกซื้อของใช้ ให้คิดดูก่อนว่าเราจะซื้อของใช้อะไร และจำเป็นกับเรามากไหม ให้คิดดูว่าของใช้ที่เราจะซื้อคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไหม แล้วเรามีเงินพอสำหรับที่จะซื้อไหม
ค่ะ การสัมภาษณ์ของนางราตรีวิรัตพงศ์ของเด็กหญิงณัฐฐาพรวิรัตพงศ์เกี่ยวกับวิธีการเลือกซื้อของเวลาไปจ่ายตลาด เวลาซื้อผักต้องซื้อผักที่สด สะอาดและปลอดสารพิษ ผักไหนที่บ้านเราปลูกเราก็ไม่ต้องซื้อ เวลาซื้อปลาต้องดูปลาที่สด เหงือกแดง สดตาใส สาม การซื้อกุ้งต้องซื้อกุ้งที่ตาและลำตัวใส ตัวหัวติดกับตัว